ตอนที่ 7 ท่านยังคงอ่อนแอ ตอนที่ 7 ท่านยังคงอ่อนแอ ฉันสามารถแยกทักษะได้ หลินฮวงถามเขารู้สึกประหลาดใจเมื่อมองไปยังกล่องตรงหน้าเขา จากนั้นเขาก็พูดต่อ ฉันสามารถแยกทักษะหลังจากที่อัปเกรดเขาได้ไหม ท่านต้องการแยกทักษะในครั้งต่อไปใช่หรือไม่ กล่องตอบกลับ ลองทำมันในครั้งหน้า หลินฮวงพยักหน้าเขาเริ่มตรวจสอบแวมไพร์ที่เขาอัญเชิญมา แวมไพร์ดูเหมือนจะอายุเท่ากับหลินฮวงเขาดูอายุราวๆ15 ปีเขาดูเป็นคนเรียบร้อยหากเขาอยู่ในกลุ่มคนไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้ว่าเขาคือแวมไพร์ นั่นคือส่วนที่น่ากลัวที่สุดของแวมไพร์ มนุษย์ในฐานที่มั่นเล็กๆนั้นมีประชากรที่เติบโตขึ้นมานานกว่า 800 ปีแต่แวมไพร์กลับปลอมตัวเป็นมนุษย์ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าแวมไพร์ทั้งหมดที่ซ่อนตัวท่ามกลางพวกเขา ราวกับหมาป่าในคราบหนังแกะ ตราบเท่าที่พวกเขาไม่เปิดเผยตัวเอง จะไม่มีใครสามารถบอกได้ถึงความแตกต่าง แสดงร่างที่แท้จริงของแกออกมา หลินฮวงสั่งแวมไพร์ เมื่อได้ยินคำสั่งดวงตาของแวมไพร์ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดและเส้นเลือดได้ปูดขึ้นรอบๆดวงตาเขา กล้ามเนื้อของเขาแน่นหนาขึ้นและเขาสูงกว่าเดิมหลายเซนติเมตร เมื่อสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวในที่สุดหลินฮวงก็รู้สึกว่าเขาโขคดีในคืนก่อน แวมไพร์ระดับเหล็กขั้น3ช่างทรงพลัง แม้ว่าแวมไพร์เมื่อคืนก่อนจะเป็นระดับทองแดงขั้น3มันก็ยังอ่อนแอกว่านี้บางทีมันอาจจะอ่อนแอลงจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นก่อนหน้า พลังเต็มที่ของมันสามารถฆ่าฉันได้ง่ายพอๆกับการเหยียบมอดอ เขาคิดขณะที่ความหนาวเย็นแล่นลงกระดูกสันหลังเขา เปิดใช้งานพลังโลหิต หลินฮวงสั่งสัตว์ร้ายตรงหน้าเขาเขาต้องการเห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของแวมไพร์ หลังจากที่ส่งเสียงคร่ำครวญลึกๆชั้นพลังสีแดงเข้มที่มีกลิ่นเลือดได้ปกคลุมทั่วร่างแวมไพร์ ในไม่ช้าร่างกายของเขาก็ปกคลุมไปด้วยพลังโลหิตที่ทำให้มันดูตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า หลินฮวงได้ลืมว่าการเปิดใช้งานพลังโลหิตจะเป็นตัวกระตุ้นแวมไพร์และด้วยเหตุนี้มันจึงส่งเสียงครวญครางเขากังวลว่ามันจะไปปลุกเพื่อนบ้านเข้าและพวกเขาจะแจ้งนักล่า อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขากังวลมันก็ได้สะบัดหายไป มันมีปีกเลือดสองปีกก่อตัวขึ้นด้านหลังแวมไพร์ราวกับดอกไม้ขนาดใหญ่ที่กำลังบาน เขาจ้องมองพวกมันอยู่นานพวกมันทำให้เขาตื่นตกใจ แวมไพร์ยืนนิ่งอยู่กับที่ขณะที่รอคอยคำสั่งต่อไปของหลินฮวง จากนั้นหลินฮวงก็หลุดพ้นจากความเตลิดและกล่าว เอาละกลับไปยังร่างปลอมซะ ทันทีที่แวมไพร์ได้ยินคำสั่งของเขา พลังโลหิตก็จางหายไปและดวงตาเขาก็กลับมาปกติ เขามองดูราวกับมนุษย์อีกครั้ง หากหลินฮวงไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเขาเอง เขาคงจะไม่คิดว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาคือแวมไพร์ ฉันกำลังจะใช้การ์ดข้ามขั้นกับแก ฉันหวังว่าแกจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังในการประเมินนักล่าสำรอง แวมไพร์ยังไม่แสดงออกหลินฮวงไม่แน่ใจว่ามันเข้าใจสิ่งที่เขาเพิ่งจะบอกไปหรือไม่ เสี่ยวเฮยฉันกำลังจะใช้การ์ดข้ามขั้น การ์ดเลื่อนขั้นคือสิ่งที่ใช้แล้วหมดไป ท่านสามารถใช้มันได้เพียงครั้งเดียว ท่านแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการใช้มัน การ์ดสีดำกล่าวคำเตือน ใช่ ทำตามคำแนะนำเพื่อเลือกเป้าหมายของท่าน เป้าหมายของท่านคือการ์ดมอนสเตอร์แวมไพร์ ยืนยันหรือไม่ เสี่ยวเฮยกล่าวต่อ ยืนยัน เมื่อหลินฮวงกล่าวจบแสงสีทองก็ปกคลุมไปทั่วแวมไพร์ แวมไพร์กลายเป็นทรงกลมสีทองขนาดใหญ่ขณะที่รัศมีสีทองมันยิงไปทั่วทุกที่ หลินฮวงหลบตาของเขา3 นาทีต่อมาเขาก็สัมผัสได้ว่าแสงมันไม่ได้แยงตาอีกตาไป เขาจึงเปิดตาขึ้น ทรงกลมสีทองที่ปกคลุมแวมไพร์ได้หายไป แวมไพร์ที่วิวัฒนาการค่อยๆปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขา การปรากฏตัวของแวมไพร์ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง ผมสีดำก่อนหน้าของมันได้กลายเป็นสีเงินทรงผมของมันยังคงเหมือนเดิมเรียบเนียนและเรียบร้อยมันทำให้ดูอ่อนเยาว์กว่าก่อนหน้า อย่างไรก็ตามชุดนักเรียนของมันในตอนนี้มันกลายเป็นผ้าคลุมสีดำที่ปกคลุมทั่วร่างกายทั้งหมดของมัน ผมสีเงินของแกทำให้แกดูราวกับตัวละครในการ์ตูน หากฉันเรียกแกว่าคาเนกินั่นมันจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ฉันควรจะเรียกแกว่าไป หลินฮวงตัดสินใจอย่างเร็วจากนั้นเขาก็เดินไปหาไปและเคาะนิ้วไปที่ระหว่างคิ้วมัน ร่างของแวมไพร์ได้แตกเป็นชิ้นๆและก่อตัวเป็นการ์ดคริสตัลบนฝ่ามือเขา หลินฮวงรู้สึกตื่นเต้นที่เห็นว่าสีของการ์ดมันเปลี่ยนไปจากขาวเป็นเขียว เขาพลิกการ์ดและสังเกตเห็นถึงข้อมูลที่เปลี่ยนแปลง การ์ดมอนสเตอร์ ความหายาก หายาก ประเภทมอนสเตอร์ แวมไพร์ ระดับการต่อสู้ เหล็ก3ดาว ทองแดง3ดาว ทักษะ1 พลังโลหิต ระดับ2 ทักษะ2 การฟื้นฟู พื้นฐาน ทักษะ3 ทักษะใหม่ เลือดปะทุ พื้นฐาน สถานะ สามารถอัญเชิญได้ หมายเหตุ นี่ยังคงไร้ประโยชน์ ตามที่คาดการ์ดทั่วไปได้ถูกเลื่อนเป็นการ์ดหายาก มันมีทักษะใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในคำอธิบาย เมื่อหลินฮวงรู้สึกตื่นเต้นเขาก็เห็นถึงหมายเหตุด้านล่างและถาม เสี่ยวเฮยแกสามารถให้หมายเหตุที่ดีขึ้นได้ไหม เขาถามด้วยความรำคาญ ไม่ มีเครื่องหมายอัศเจรีตัวใหญ่เบ้งอยู่ข้างๆ ไม่ บนการ์ดสีดำ เสี่ยวเฮยทัศนคติของแกจะทำให้แกไร้เพื่อน ข้าไม่จำเป็นต้องมีเพื่อน ช่างเถอะ หลินฮวงยอมแพ้ มาดูกันว่าเลือดปะทุนี้ทำอะไรได้ เลือดปะทุพื้นฐาน ความแข็งแกร่งของแวมไพร์จะทวีคูณเป็นเวลา 10 นาที หลังจากที่เลือดปะทุซบเซาแวมไพร์จะกลายเป็นอ่อนแอและไม่สามารถต่อสู้ได้1 ชั่วโมง เป็นทักษะที่ดีมากแต่ผลที่ตามมาก็เป็นภาระ หลินฮวงคิดเขาเกาหัวด้วยความกังวลและกล่าว ฉันจะพยายามไม่ใช่มันแล้วกันหรือฉันจะใช้ก็ต่อเมื่อฉันตกอยู่ในอันตราย โอ้ฉันยังสกัดทักษะขอเปลี่ยนจากแยกได้1 อัน จู่ๆหลินฮวงก็นึกขึ้นได้ เสี่ยวเฮยหากฉันสกัดทักษะในตอนนี้มันจะหายไปจากการ์ดมอนสเตอร์ การสกัดทักษะเป็นเพียงวิธีการที่จะได้รับทักษะจากการ์ดมอนสเตอร์ มันจะไม่มีผลใดๆกับการ์ดมอนสเตอร์ เยี่ยม หลินฮวงร้องออกมาอย่างมีความหวัง หลินฮวงได้ศึกษาทักษะทั้ง3อย่างละเอียด พลังโลหิตนั้นดีแต่ด้วยชีวิตที่สั้นของฉันมันจะไม่ได้รับการส่งเสริมคุณสมบัติขององค์การฟื้นฟูนั้นกูไม่ได้ดีนัก แต่มันดีกว่ามีอะไรเลยขณะที่เลือดปะทุจะเป็นแค่ตัวช่วยชั่วคราวเท่านั้น ตอนนี้ความสามารถในการต่อสู้ของฉันมันต่ำ แม้ว่าฉันจะทวีคูณความแข็งแกร่ง มันก็ไม่ช่วยอะไรมากนักยิ่งไปกว่านั้นฉันเองก็ต้องเหนื่อยอนจาก1 ชั่วโมง และนั่นจะทำให้ฉันตายเร็วขึ้น เขากล่าว ขณะที่วิเคราะห์อย่างละเอียด เสี่ยวเฮยฉันอยากจะสกัดทักษะ หลังจากที่พิจารณา หลินฮวงก็ไม่อยากลังเลอีกต่อไป เปิดใช้งานการสกัดทักษะ สุ่มเลือกทักษะ การสุ่มเลือกเสร็จสิ้น ยินดีด้วยท่านได้รับพลังโลหิต ระดับ2เสี่ยว เฮยประกาศ หลังจากที่อ่านข้อความหลินฮวงก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างถูกเสริมเข้ามาในร่างกายเขา เขาเปิดการ์ดของตัวเขาเองทันที เจ้าของ หลินฮวง เพศ ชาย อายุ 15 ความสามารถในการต่อสู้ ไม่มี เกินขีดจำกัดการประเมิน ทักษะ พลังโลหิต ระดับ 2 สิทธิการอัญเชิญ เปิด จำนวนอสูรที่สามารถอัญเชิญ 1 หมายเหตุ ท่านยังอ่อนแอ หลินฮวงไม่สนใจหมายเหตุและจดจ่ออยู่กับ พลังโลหิต ของเขา เขาตะลึงที่พบว่าเขาได้รับทักษะแวมไพร์ ตอนนี้แวมไพร์นั่นก็พร้อมแล้วมันถึงเวลาที่ฉันต้องจัดการกับตัวเอง